ตรงนี้น่าจะมีอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้น่าจะมีอะไร
ตรงนี้เกียร์2ปกติเลยใช่ไหม โอเค
หลังคงงงครับมึงมากันได้ไง
ใช่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ครับ กูต้องร้องไม่ใช่มึง
มึงชวนมึงมาไง กูมาแล้วครั้งที่แล้วมึงบอกว่า รอบหน้ามาด้วยชวนกูด้วย ยิ้มยิ้มยิ้มแสดงว่ากูผ่านบททดสอบ กูได้สติ๊กเกอร์ไหน
โอ้วิวสวยมากเลยครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวครับ คนอื่นเดินนะครับถ้าวันนี้เราทำไงครับ เราทำไมครับ เราขับรถนะครับ
ฮะ ขับรถครับ
คนอื่นเดินครับ
คนอื่นเดินครับ การขับโฟวินนะครับคือต้องประคองพวงมาลัยให้แข็ง เพราะว่ามันจะดีดกลับตอนนี้ผมต้องใช้คันเร่งแล้วนิดนึง นะครับตอนนี้ตามลายไม่ทันแล้วครับ ดูไม่ทันดูลายไม่ทันนะครับเลยต้องหาลายตัวเอง นะครับทำยังไงได้ครับไม่ให้เห็นที่มันสูงๆนะครับเข้าไปตรงกลางรถเรา เพื่อหลบในการโดน <coughs> ตัว เฟืองนะครับถ้าน้ำเฟืองแตกบนเนี่ยผมบอกเลยว่า แต่ห้องแหละ สวยมากเลยครับวิว ว้าว สุดยอด สุดยอด
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเขาต้องมานำ
ถ้าเป็นคุณคุณจะขึ้นยังไง ถึงแล้วครับทุกคน ใช่หรือเปล่า นี่เกรงใจเขาจริงๆเลยนะเขาอุตส่าห์ขึ้นมานะ ขึ้นมานำเรา ว้าวสุดยอดเลยครับโอ้โหวิว ลองคิดภาพที่คุณกับผมกิ้งลงไปข้างล่างอ่ะ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 นะฮะ เราใส่โฟ ดับ